อำนาจแห่งตัณหา กามชาดก อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เป็นกาลเวลาที่แตกต่างกัน โลกย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ยุคสมัยที่แตกต่าง บางครั้งล้าสมัย บางครั้งเจริญรุ่งเรือง มนุษย์ใช้ความพยายามในการพัฒนาให้ตนเองมีชีวิตอยู่อย่างผาสุกในสังคม ต่างดิ้นรนแสวงหาตามความคิดเห็นของตนเอง ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายถูกและฝ่ายผิด เมื่อฝ่ายถูกเป็นใหญ่ ยุคนั้นก็จะเจริญ แต่เมื่อใดฝ่ายผิดเป็นใหญ่ ยุคนั้นก็จะมีแต่ความเสื่อม แต่ไม่ว่ายุคไหนก็ตาม ต่างก็มีปัญหาเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น แท้ที่จริงแล้ว มีสาเหตุมาจากมนุษย์นั่นเอง มนุษย์ต่างพากันแก้ไขปัญหา แต่แท้จริงแล้ว ปัญหาทั้งหลายมาจากใจของมนุษย์ที่ยังมีกิเลส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงกิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ กิเลสก็คือสิ่งที่ทำให้ใจของเราเศร้าหมอง ขุ่นมัว ไม่ใส แล้วบังคับให้กระทำบาปอกุศล บาปกรรมนั่นเองจะส่งผลให้เป็นวิบากอันเป็นทุกข์ กิเลสมีอยู่3ตระกูลใหญ่ๆ ที่เราทราบกันดีนั่นคือ โลภะ โทสะ และโมหะ แต่ก็แปลกมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถกำจัดกิเลสออกจากใจได้เสียที วันนี้เราจะได้มาทำความเข้าใจกิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ โดยเฉพาะกิเลสตระกูลโลภะ เพื่อให้เราได้รู้เท่าทันกิเลสมากยิ่งขึ้น จากเรื่องราวในชาดกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตได้ครองพระนครพาราณสี มีพระโอรสสองพระองค์ พระราชาทรงประทานตำแหน่งอุปราชแก่พระโอรสองค์ใหญ่ และพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่พระโอรสองค์เล็ก เมื่อพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนม์ พวกอำมาตย์จึงได้จัดพิธีอภิเษกพระโอรสองค์ใหญ่ขึ้นครองราชสมบัติแทน แต่พระองค์ไม่ต้องการครองราชสมบัติ จึงตรัสว่าพวกท่านทั้งหลาย จงยกราชสมบัติให้แก่น้องชายของฉันเถิด แม้พวกอำมาตย์จะทูลวิงวอนอยู่บ่อยๆ พระองค์ก็ทรงยืนยันเจตนารมณ์เดิม ไม่ได้หวั่นไหวพระหทัยเลย พวกอำมาตย์จึงทำการอภิเษกพระเจ้าน้องขึ้นครองราชย์แทน เมื่อน้องชายได้ขึ้นครองราชย์แล้ว พระโอรสองค์ใหญ่ก็ได้ทรงดำริต่อไปว่า เราไม่ต้องการความเป็นใหญ่ และไม่ทรงปรารถนาเลย แม้แต่ตำแหน่งอุปราช พระราชาน้องชายได้ตรัสชวนว่า ถ้าอย่างนั้น ขอเชิญเสด็จพี่ทรงประทับอยู่ในพระนครนี้ เสวยสุขตามสบายเถิด แต่พระราชกุมารตรัสตอบปฏิเสธว่า เราไม่มีความต้องการพำนับอยู่ในพระนครนี้ เราต้องการใช้ชีวิตเหมือนอย่างสามัญชน แล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จออกจากพระนครพาราณสีไปสู่ชนบท ขออาศัยเศรษฐีตระกูลหนึ่งทรงกระทำการงานด้วยมือของตนเอง แล้วประทับอยู่ณที่นั้น ครั้นกาลต่อมา พวกชาวชนบทเหล่านั้นทราบความที่ท้าวเธอเป็นพระราชกุมาร ต่างไม่ยอมให้พระองค์ทำการงาน พากันป้องกันคุ้มครองท้าวเธอ และคอยบำรุงพระองค์ในฐานะของพระราชกุมารดังเดิม เมื่อกาลเวลาผ่านไป พวกข้าราชการพากันไปสู่ชนบท ได้ไปถึงหมู่บ้านนั้น เพื่อรังวัดที่ดิน ท่านเศรษฐีจึงได้โอกาสเข้าไปเฝ้าพระราชกุมาร กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นนาย พวกข้าพระองค์พากันบำรุงเลี้ยงพระองค์ ขอพระองค์ทรงส่งหนังสือถึงพระเจ้าน้อง ให้ทรงลดส่วยแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ท้าวเธอทรงรับว่า ได้สิ ทรงส่งหนังสือไปว่า ฉันอาศัยเศรษฐีนี้คอยบำรุงเลี้ยงดูอยู่ โปรดเห็นแก่ฉัน ยกเว้นส่วยแก่พวกเหล่านี้เถิด พระราชารับสั่งให้กระทำตามความต้องการของพระราชกุมารนั้น ครั้งนั้น พวกชาวบ้าน ชาวชนบท และชาวบ้านอื่นๆ ต่างพากันไปเข้าเฝ้าท้าวเธอ แล้วทูลว่า พวกข้าพระองค์จักถวายส่วยแด่พระองค์เท่านั้น โปรดให้พระราชาทรงยกเว้นส่วยแก่พวกข้าพระองค์บ้างเถิด พระราชกุมารทรงส่งหนังสือไปเพื่อช่วยเหลือพวกเหล่านั้น ให้พระราชาทรงยกเว้นส่วยให้ ตั้งแต่บัดนั้นมา พวกเหล่านั้นต่างพากันถวายส่วยแก่พระราชกุมาร จึงบังเกิดลาภสักการะใหญ่แก่พระองค์ ทำให้ความอยากของพระราชกุมารพอกพูนขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ในกาลต่อมา พระราชกุมารทูลขอชนบทนั้นทั้งหมด แล้วทูลขอราชสมบัติกึ่งหนึ่งกับพระเจ้าน้อง ส่วนพระเจ้าน้องก็ได้ให้พระราชทานตามนั้น ความโลภจึงบังเกิดขึ้นกับพระราชกุมาร พระราชกุมารนั้นไม่ทรงพอพระทัยด้วยราชสมบัติเพียงกึ่งหนึ่ง ทรงดำริที่จะยึดราชสมบัตินั้นทั้งหมด แล้วนำทหารชาวชนบทเสด็จไปสู่พระนคร หยุดทัพอยู่ภายนอกพระนคร และได้ทรงส่งหนังสือไปถวายแก่พระเจ้าน้องว่า เจ้าจงยอมยกราชสมบัติให้แก่เรา หากไม่ให้เราก็จะรบกัน พระเจ้าน้องทรงดำริว่าพระพี่นี้เป็นพาล เมื่อก่อนทรงห้ามราชสมบัติ แม้กระทั่งตำแหน่งอุปราชก็ทรงห้าม คราวนี้ตรัสว่าจักยึดเอาด้วยการรบ ถ้าหากว่าเราจักฆ่าเสด็จพี่นี้ให้ตายด้วยการรบ ความครหาจักมีแก่เราเป็นแน่ เราจะต้องการอะไรด้วยราชสมบัตินี้ จึงทรงส่งสารแด่ท้าวเธอว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการรบ ขอเชิญเสด็จพี่ทรงครองราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า พระราชกุมารทรงครองราชสมบัติ แล้วทรงประทานตำแหน่งอุปราชแก่พระเจ้าน้อง จำเดิมแต่นั้นมา พระองค์ก็ตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา มิได้ทรงพอพระทัยด้วยราชสมบัติพระนครเดียวเลย ทรงปรารถนาราชสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ความอยากของพระองค์ไม่มีวันสิ้นสุดเลย ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงตรวจดูว่าในโลกชนเหล่าไหนบ้างที่บำรุงมารดาบิดา เหล่าไหนบ้างทำบุญกุศลต่างๆ มีให้ทานเป็นต้น เหล่าไหนบ้างตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา ทรงทราบความที่พระราชานั้นเป็นไปในอำนาจแห่งตัณหา จึงทรงดำริว่า พระราชาองค์นี้เป็นพาล ไม่ทรงพอพระทัยแม้ด้วยราชสมบัติ ในพระนครพาราณสี เราจะต้องให้พระราชาสำนึกเสียบ้าง แล้วจำแลงเพศเป็นมานพประทับยืนอยู่ที่ประตูพระราชวัง สั่งให้ทหารกราบทูลว่า มานพผู้ฉลาดในอุบายผู้หนึ่ง ยืนอยู่ที่ประตูเมือง พระราชาจึงรับสั่งให้เข้ามา ท้าวสักกะก็เสด็จเข้าไปกราบทูลถวายพระพรชัยแก่พระราชา พระราชาตรัสถามว่าเจ้ามาด้วยเหตุอันใด ท้าวสักกะกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ข้อที่ข้าพระองค์กราบทูลเป็นความลับ ข้าพระองค์ต้องการที่ระโหฐานพระเจ้าข้า ด้วยอานุภาพของท้าวสักกะ ทุกคนต่างพากันหลีกหนีไปหมด ในทันใดนั้นนั่นเอง ครั้งนั้น มานพกราบทูลท้าวเธอว่า ข้าแต่พระมหาราช ข้าพระองค์เห็นพระนครสามแห่ง มั่งคั่งมีผู้คนมากมาย สมบูรณ์ด้วยทหาร พลเรือน และยานพาหนะ ข้าพระองค์จักยึดราชสมบัติทั้งสามด้วยความสามารถของตน แล้วนำมาถวายแด่พระองค์ ควรที่พระองค์จะไม่ทรงชักช้า รีบเสด็จไปเถิดพระเจ้าข้า พระราชานั้นทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ ทรงรับว่าดีละ แต่ด้วยอานุภาพแห่งท้าวสักกะ มิได้ทรงถามว่าเจ้าเป็นใคร หรือเจ้ามาจากไหน หรือว่าควรที่เจ้าจะได้สิ่งไร ท้าวสักกะนั้นเล่าตรัสเพียงเท่านี้แล้ว ก็ได้เสด็จไปดาวดึงส์พิภพทีเดียว พระราชาให้พวกอำมาตย์มาเฝ้า ตรัสว่า มานพผู้หนึ่งกล่าวว่าจักยึดราชสมบัติสามนครให้พวกเรา พวกเธอจงเรียกมานพนั้นมาทีเถิด จงนำกลองไปเที่ยวตีประกาศในพระนคร เรียกประชุมพลกาย พวกเราต้องยึดครองราชสมบัติทั้งสามนครให้ได้ อย่าชักช้า พวกอำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า มานพนั้นอยู่ที่ไหนพระเจ้าข้า ก็พระองค์ทรงกระทำสักการะแก่มานพนั้นอย่างไรบ้าง โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว เราไม่ได้ทำสักการะแก่พ่อหนุ่มนั้นเลย แล้วก็ลืมถามถึงที่อยู่ด้วย พวกเจ้าจงพากันไปค้นหาเขาเถิด พวกอำมาตย์พากันค้น ไม่เห็นวี่แววเลยสักนิด ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ค้นจนทั่วพระนครแล้วพระเจ้าข้า ไม่มีใครเห็นพ่อหนุ่มคนนั้นเลย แม้แต่เงาก็ไม่เห็น พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงเกิดโทมนัส ทรงดำริเรื่อยๆว่า ราชสมบัติในพระนครทั้งสามเสื่อมหายแล้ว เราเสื่อมเสียจากยศอันใหญ่ มานพคงโกรธเรา เพราะไม่ได้ให้สักการะเขาเลย ครั้งนั้นความร้อนบังเกิดขึ้นในพระกายของพระราชา ผู้ทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา เมื่อสรีระทุกส่วนเร่าร้อนอยู่ โลหิตก็ไหลเวียนผิดปกติ ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน อาเจียนออกมาบ่อยๆ พวกแพทย์หลวงทั้งหลายต่างถวายการรักษาอย่างสุดฝีมือ แต่ก็ไร้ผล ข่าวการประชวรของพระองค์ได้แพร่กระจายไปทั่วพระนคร การนั้นพระโพธิสัตว์เรียนศิลปะสำเร็จจากเมืองตักกศิลา แล้วเดินทางกลับสู่มาตุภูมิในพระนครพาราณสี ได้ยินข่าวการประชวรของพระราชา จึงคิดว่าเราจะต้องถวายการรักษาพระราชาให้ได้ แล้วไปสู่ประตูพระราชวัง ส่งข่าวให้ทหารไปให้กราบทูลพระราชาว่า มีมานพผู้หนึ่ง มีความประสงค์จะถวายการรักษาพระองค์พระเจ้าข้า พระราชาตรัสว่า แม้ถึงพวกแพทย์หลวงที่ได้ฉายาว่าหมอเทวดา ยังรักษาไม่หาย มานพหนุ่มผู้นี้เป็นใครกัน จะรักษาเราได้อย่างไร มานพหนุ่มผู้นี้คงมีความต้องการทรัพย์กระมัง พวกเจ้าจงมอบทรัพย์ให้แก่เขา แล้วส่งกลับบ้านเถิด มานพฟังพระดำรัสนั้นแล้ว กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มาเพราะหวังค่ารักษาพยาบาลเลย ข้าพเจ้าจักขอถวายการรักษา โปรดให้เพียงแค่ค่ายาแก่ข้าพระองค์ ก็เพียงพอแล้ว พระราชาทรงได้สดับแล้ว ตรัสว่า ลองดูสักครั้งก็ดีเหมือนกัน รับสั่งให้เรียกมานพนั้นมาทำการรักษา เมื่อทำการตรวจร่างกายดูแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระองค์อยากทรงกลัวเลย ข้าพระองค์จักถวายการรักษา แต่ว่าพระองค์โปรดบอกสมมติฐานอันเป็นเหตุของโรคนั้น แก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า พระราชาทรงพอพระทัย แล้วตรัสว่า เจ้าจักเอาสมมติฐานไปทำไม จงสั่งยาตามอาการเถิด ข้าแต่พระมหาราช ธรรมดาหมอทราบว่าอาการประชวรนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุนี้ ย่อมกระทำยาให้ถูกต้องกับอาการนั้นได้พระเจ้าข้า พระองค์มิได้ประชวรด้วยโรคทางกายเลย แต่ประชวรด้วยโรคทางใจ พระราชาตรัสชมว่า เก่งมากพ่อหนุ่มน้อย ถูกต้องตามที่เจ้ากล่าวทีเดียว แล้วพระราชาก็ได้ตรัสเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ตั้งแต่ต้นที่มีมานพคนหนึ่งมาบอกว่า จักเอาราชสมบัติในสามพระนครมาให้ แน่พ่อ เราเจ็บคราวนี้ เพราะตัณหา ถ้าเจ้าพอรักษาได้ก็จงรักษาเถิด มานพทูลถามว่า ข้าแต่พระมหาราช พระองค์สามารถจักยึดครองราชสมบัติทั้งสามพระนครเหล่านั้น ด้วยวิธีการเศร้าโศกหรือ ไม่ใช่เลย ความเศร้าโศกไม่สามารถจะยึดครองราชสมบัติทั้งสามพระนครได้เลย ถ้าเช่นนั้น เหตุไรพระองค์จึงทรงเศร้าโศกอยู่พระเจ้าข้า ธรรมดาสัตว์โลกทั้งหลายย่อมตายจากโลกนี้ไป ย่อมพลัดพรากจากบุคคลที่รัก ทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหลายไว้ในโลก แม้พระองค์จะยึดครองราชสมบัติได้ทั้งสี่พระนคร แต่พระองค์ก็เสวยพระกยาหารในภาชนะทองคำทั้งสี่ไม่ได้ บรรทมเหนือพระที่บรรทมทั้งสี่ไม่ได้ ทรงเครื่องประดับทั้งสี่พร้อมกันคราวเดียวกันไม่ได้ พระองค์ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา เพราะตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้นย่อมไม่ปล่อยให้พ้นจากอบายไปได้เลย เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ให้ข้อคิดสะกิดใจแก่พระราชาดังนี้แล้ว ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการถวายโอวาทแด่พระราชาด้วยการแสดงธรรมเป็นคาถา8บทที่มาจากพระไตรปิฎก พระคาถาที่พระโพธิสัตว์กล่าวมานี้สามารถกลับใจพระราชาได้ทำให้พระราชานั้นหายจากโรคคือไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหาอีกต่อไป เมื่อบุคคลปรารถนากาม ถ้าสิ่งที่ปรารถนาของบุคคลนั้นย่อมสำเร็จได้ บุคคลปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นแล้ว ย่อมมีใจอิ่มเอิบแท้ เมื่อบุคคลปรารถนากาม ถ้าสิ่งที่ปรารถนาของบุคคลนั้นย่อมสำเร็จได้ ครั้นสิ่งที่ปรารถนานั้นสำเร็จ บุคคลยังปรารถนาต่อไปอีก ก็ย่อมได้ประสบกามตัณหา เหมือนบุคคลที่ถูกลมแดดแผดเผาในฤดูร้อน ย่อมจะเกิดความกระหายใคร่จะดื่มน้ำฉะนั้น ตัณหาก็ดี ความกระหายก็ดี ของคนพาลมีปัญญาน้อย ไม่รู้อะไร ย่อมเจริญยิ่งขึ้นทุกที เหมือนเขาโค ย่อมเจริญขึ้นตามตัวฉะนั้น แม้จะให้สมบัติ ข้าวสาลี ข้าวเหนียว โค ม้า ข้าทาสหญิงชายหมดทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่พอแก่คนคนเดียว รู้อย่างนี้แล้ว พึงประพฤติธรรมอย่างสม่ำเสมอ พระราชาทรงปราบชนะทั่วแผ่นดิน ทรงครอบครองแผ่นดินใหญ่ มีมหาสมุทรเป็นขอบเขต ทรงครองมหาสมุทรฝั่งนี้แล้ว มีพระทัยไม่อิ่ม ยังปรารถนาแม้มหาสมุทรฝั่งโน้นต่อไปอีก เมื่อยังระลึกถึงกามอยู่ตราบใด ก็ไม่ได้ความอิ่มด้วยใจตราบนั้น ชนเหล่าใดบริบูรณ์ด้วยปัญญา มีกายและใจ หลีกเว้นจากกามทั้งหลาย เห็นโทษด้วยญาณ ชนเหล่านั้นนั่นแลชื่อว่าเป็นผู้อิ่ม บรรดาความอิ่มทั้งหลาย ความอิ่มด้วยปัญญาประเสริฐ เพราะผู้อิ่มด้วยปัญญานั้น ย่อมไม่เดือดร้อนด้วยกามทั้งหลาย คนผู้อิ่มด้วยปัญญา ตัณหาย่อมกระทำให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ ไม่พึงสั่งสมกามทั้งหลาย พึงเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย ไม่มีความละโมบ บุรุษผู้มีปัญญาเปรียบด้วยมหาสมุทร ย่อมไม่เดือดร้อนเพราะกามทั้งหลาย ช่างทำรองเท้าหนังเลี้ยงชีพ เมื่อประกอบรองเท้า ส่วนใดควรเว้น ก็เว้น เลือกเอาแต่ส่วนที่ดีๆมาทำ รองเท้าขายได้ราคาแล้ว ย่อมมีความสุข เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน พิจารณาด้วยปัญญาแล้ว ละทิ้งส่วนแห่งกามเสีย ย่อมถึงความสุข ถ้าพึงปรารถนาความสุขทั้งปวง ก็พึงละกามทั้งปวงเสีย กามในที่นี้ได้แก่ วัตถุกาม คือวัตถุสิ่งของที่น่ารัก น่าใคร่ น่าปรารถนา และกิเลสกาม คือความอยากได้ที่อยู่ในใจของบุคคลทั่วไป เมื่อบุคคลปรารถนากามอยู่ คือวัตถุกาม ถ้าบุคคลนั้นสมความปรารถนาแล้ว มีใจอิ่มเอิบ คือรู้จักพอ ไม่มีความปรารถนาเพิ่มขึ้นไปอีก ย่อมได้รับความสุข แต่ถ้าบุคคลนั้นไม่รู้จักพอ มีความปรารถนาเพิ่มขึ้นไปอีก ความอยากก็กำลังประสบอยู่นี้ก็คือกิเลสกาม เป็นกามตัณหา เหมือนบุคคลที่ถูกแดดแผดเผาในฤดูร้อน ย่อมเกิดความอยากคือได้รับความกระหายน้ำฉะนั้น ตัณหามีรูปตัณหาเป็นต้นย่อมเจริญแก่บุคคลนั้น ตัณหาคือความอยากย่อมครอบงำคนพาล คนพาลคือคนที่มีปัญญาน้อย ตัณหาจึงเกิดขึ้นกับคนพาลและเจริญขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเขาโค ย่อมเติบโตพร้อมกับร่างของลูกโคที่กำลังเติบโต ฉันใด กามตัณหาที่ยังมาไม่ถึง ความกระหายในกามที่มาถึงแล้วก็ดี ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับอันธพาลชน แม้จะได้ทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย ทั้งทรัพย์สิ่งของที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่เพียงพอสำหรับคนคนเดียวที่เจริญด้วยกามตัณหา เพราะกามตัณหาทำให้เต็มได้โดยยาก เปรียบเหมือนพระราชา แม้ว่าจะปราบอริราชศัตรูได้ทั้งหมดทั่วทั้งแผ่นดิน ในมหาสมุทรฝั่งนี้แล้วก็ตาม ก็ยังไม่รู้จักอิ่มในพระทัย ยังปรารถนามหาสมุทรฝั่งโน้นอีก อาการอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าสัตว์ผู้เป็นไปในอำนาจแห่งตัณหา ทำให้เต็มได้โดยยาก เมื่อได้ฟังเช่นนี้แล้ว เราก็ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจของกามตัณหา เพราะตัณหาทำให้เต็มได้โดยยาก ดังตัวอย่างในปัจจุบัน ที่เราจะเห็นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้มีความต้องการเทคโนโลยีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช่น มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยังไม่พอ พอรุ่นใหม่มี สวยกว่า ดีกว่า ทันสมัยกว่า มีฟังก์ชันมากกว่า ก็อยากได้ของใหม่ทันที แต่กลับลืมไปว่า มือถือมีไว้สำหรับโทรศัพท์ ไว้ดูข่าวสาร ไว้รับข้อมูล เพื่อการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว มิใช่นำมาเพื่อเล่นเกม หรือเพิ่มความบันเทิงใจ เพิ่มกิเลสกามในใจของเราให้พอกพูนยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกินความพอดี ความต้องการเหล่านี้คือตัณหาที่เกิดขึ้นมาในใจของเรา และจะมีแปลกใหม่มาอยู่เรื่อยๆ แต่ลักษณะที่แสดงออกก็ยังคงเหมือนเดิม นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดๆในยุคสมัยของเรา แต่หากบุคคลใดมีใจระลึกถึงกามทั้งหลาย อันหาที่สุดไม่ได้ ย่อมไม่ประสบความอิ่ม ปรารถนาจะบรรลุถึงกามอยู่นั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ตัณหาในกามทั้งหลาย ย่อมเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ เมื่อรู้อย่างนี้ ก็ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา รีบบำเพ็ญกุศลประพฤติธรรมโดยเร็วเถิด ส่วนบัณฑิตทั้งหลายย่อมรู้จักอิ่มเพราะการอิ่มด้วยปัญญา ย่อมไม่เดือดร้อนเพราะกามทั้งหลาย ความอิ่มด้วยปัญญานี้ย่อมเป็นของประเสริฐ ย่อมไม่ถูกกามทั้งหลายแผดเผา เพราะตัณหาไม่อาจทำให้บุคคลผู้มีปัญญาตกอยู่ในอำนาจได้ ก็เพราะเห็นโทษแห่งตัณหาแล้ว ย่อมไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งตัณหานั้น ในที่นี้ได้มีการเปรียบเทียบปัญญากับมหาสมุทร คือเปรียบกับความใหญ่ของมหาสมุทร ปัญญาก็มีความเป็นใหญ่ได้เช่นกัน สามารถเอาชนะกามตัณหาได้ ส่วนบุคคลผู้มีปัญญาย่อมไม่ถูกกามแผดเผา ไม่รุ่มร้อนด้วยกิเลสกามทั้งหลาย เหมือนมหาสมุทรไม่ร้อนเพราะไฟฉะนั้น ในคาถาสุดท้ายได้เปรียบเทียบบัณฑิตกับช่างตัดรองเท้าหนัง เพราะช่างตัดรองเท้าหนังย่อมตัดหนังที่เป็นส่วนเกินออก คงเหลือไว้แต่หนังส่วนที่ใช้ประโยชน์ได้ ทำเป็นรองเท้า แล้วได้ค่ารองเท้า ย่อมได้ความสุขฉันใด บัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน พิจารณาด้วยปัญญา อันเสมือนกับใบมีดของช่างรองเท้า ตัดกามตัณหาทั้งหลายทิ้งไปเสีย เจริญกสิณยังฌานทั้งหลายให้บังเกิดขึ้น ย่อมได้รับความสุขจากฌานนั้น ในขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังแสดงธรรมคาถาอยู่นี้ ก็ทำให้เกิดฌาน มีโอทาตกสิณเป็นอารมณ์ คือใช้กสิณสีขาวเป็นอารมณ์ เพราะหน่วงเอาพระเศวตฉัตรของพระราชาเป็นอารมณ์ ส่วนพระราชาก็ทรงหายจากโรค ทรงมีความยินดี เสด็จลุกจากพระที่บรรทม มีพระดำรัสว่า พวกแพทย์หลวงทั้งหลายยังไม่สามารถรักษาเราได้ แต่มานพหนุ่มผู้นี้เป็นบัณฑิตได้ทำการรักษาเรา ให้ปราศจากโรคด้วยญาณวิสัยของตนได้ พระราชาจึงได้ตรัสพระคาถาว่า คาถาทั้งหมด8คาถาที่ท่านกล่าวแล้ว ขอท่านจงรับเอาทรัพย์ทั้ง 8,000 นี้เถิด คำที่ท่านกล่าวนี้เป็นคำที่เกิดแต่ประโยชน์ พระโพธิสัตว์ตอบด้วยคาถาว่า ข้าพระบาทไม่ต้องการด้วยทรัพย์ร้อย ทรัพย์พัน หรือทรัพย์หมื่น เมื่อข้าพระบาทกล่าวคาถาสุดท้าย ใจของข้าพระบาทก็ไม่ยินดีในกามเลย กระทำฌานให้บังเกิดขึ้นด้วยธรรมเทศนาของตนเอง พระราชาทรงปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระโพธิสัตว์ถวายโอวาทพระราชาว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทประพฤติธรรมเถิด แล้วเหาะไปยังหิมวันตประเทศ บวชเป็นฤาษี เจริญพรหมวิหารตลอดชีวิต แล้วไปเกิดในพรหมโลก